สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดนแล้วบ่ได้พ้อกันนะจ๊ะเนาะก็หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเติบ อ่าสารดาก็อยากขอโทษขออภัย แล้วก็ขอบอกขอบใจทุกผู้ทุกคนที่คอยไถ่ถามเข้ามานะว่าสารดาเป็นหยังจึงบ่ลงคลิปแม่นหยังเนาะจ้าก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆจ้าแล้วก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้จ้าที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งหลายมื้อ อ่า สาเหตุเนาะจ้าเนาะก็สิเว้าให้ฟังอ่า ที่สารดาบ่ได้ลงคลิป แต่ว่าก่อนอื่นเบิดก็อยากชวนพี่น้องกินข้าวนำไอ้ทอมก่อน เพิ่นหิวข้าวพี่น้อง อันเพิ่นสิกินข้าวกับหมูสะเต๊ะ ไก่สะเต๊ะกับหมูสะเต๊ะพี่น้องเอ้ย สั่งอัน ฟู้ดแพนด้า ทั้งเบิดนี่พอดี สี่สิบ สี่สิบห้าพันนะลูก สี่สิบห้าพันกีบจ้ะพี่น้อง
อือ
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดไม้พี่น้องเอ้ย สี่สิบห้าพันกีบ แล้วก็สิมี ของดองให้แบบนี้ น้ำจิ้ม หมูสะเต๊ะกับไก่สะเต๊ะ และอันนี้มันอย่างลูก
อืมโทโกยากิ
<laughs> โทโกยากิว่าซั่น ปลาหมึกบ่ลูก
อือฮึ
สควิดเนาะ โอเคมาเด้อสุขุสุคนมากินข้าวนะไอ้ทอมเด้อจ้า บ่รู้ว่าพี่น้องได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ ที่สารดาบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะพี่น้อง ก็คืออัน บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่หน้าสารดาบ่ฮู้ว่าแพ้หยังพี่น้องเอ้ยมันเป็นผื่นเต็มเลยนี่ไข้แน่ได้นี่ก็หาสิไข้ขึ้นเนาะจ้ะ นะยังเป็นผื่นเบิดเลยนี่แดงแบบ นี่คือสารดาแพ้ อันน่ะ น่าสิแพ้สบู่พี่น้องนี่นะเต็มเบิดเลย อันนี้ยังว่าเฮ็ดแล้วก็ฝ้าก็สิเข้มขึ้นเนาะจ้ะ ปกติหน้าสารดาก็มีฝ้าอยู่แล้ว และมันหาแห้งเข้มขึ้นและแดงแห้งมื้อนี้นี่สารดาแทบสิ อ่าทาแต่ว่านหางจระเข้เนาะจ้ะเพราะว่าทาอย่างอื่นบ่น่าสิได้ช่วงนี้มันแพ้แห้ง นี่เป็นผื่นเป็นผื่นพี่น้องพุ่นน่ะคันคันคันเบิดเพราะว่าสารดาเอาอันน่ะ เฮ็ดอันสบู่ที่ว่าล้างโตหั้นนะพี่น้องอาบน้ำหั้นนะที่อันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดฮิตกันเนาะ เอาน้ำเกลือแล้วก็สบู่เบนเน็ตสีม่วงกับเบนเน็ตสี สีส้มหั้นนะหรือว่าสีเหลืองหั้นนะพี่น้องมาผสมกันแล้วก็ มาตัดผสมกันใส่กับน้ำเกลือที่ว่าเฮาอันนั้นหั้นแหละพี่น้อง น้ำเกลือเฮาอันล้างบาดล้างแผลที่อันเขาเจ้าใช้หั้นแหละแล้วก็สลัดผสมกับน้ำมะพร้าวสกัดเย็นแน่จ้ะหน่อยหนึ่งหั้นนะละ บัดเฮาเอามาล้างหน้าเลยทำอิฐก็บ่บ่เป็นหยังเด้พี่น้องก็บ่รู้สึกเป็นหยังแต่ว่าหลายคนเขาเจ้าก็ว่าล้างหน้าแม่นหยังก็ได้ปกติหน้าสารดาก็บ่ค่อยสิมักแพ้อันนั้นลูกไข่ลูกลูก
ลูกขัดบ่ได้
แคบได้บ่เพิ่น ก็บ่น่าปกติก็บ่ค่อยมักแพ้ดอกพี่น้องเพราะว่าหน้าเฮามันก็นั้นอยู่แล้วโอ้มันเป็นคือสุกี้ซอสเนาะลูก แล้วบัดนี้หันทาแล้วลดหลังจากอันเฮาฮุกสบู่เด้มื้อที่หนึ่งมื้อที่สองพี่นะพี่น้องเทื่อที่สองพี่นะจังรู้สึกว่าหน้ามันคือว่าสิวแล้วเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นแฮงหากปกติสารดาก็มีคันแพ้อันหยังนั้นหนึ่งอากาศบางเทื่อหั่นคิดว่าตัวเองบ่มักแพ้เครื่องสำอางแต่หากว่าอันก็บางเทื่อมันก็มีเนาะพี่น้องอากาศร้อนมันหยังมันก็ขึ้นนั่นนึงแต่อันนี้น่ะขึ้นมาหลายเด้นี่โดยเหตุนั้นจึงว่าหน้ามันก็อยากเบ่งแน่เบ่งแฮงเนาะวาง สองสาม มื้อหาไข้ขึ้นหลายอยู่จ้ะพี่น้องเลยบ่ได้แต่งฮอดหน้าฮอดหยังก็เลยว่าบ่ได้ออกมาเฮ็ดวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้หาไข้เลยเด้เริ่มไข้นี่แล้วจ้ะแล้วก็ลูกชายก็หากลับมานอนเฮือนมื้อนี้เมื่อคืนนี้เนาะลูก
อือฮึ
ก็จังว่าอั่นคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือกันนั่นแหละจ้ะพี่น้องเอ๋ยสุผู้สุคนก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิคิดฮอดอันสารดากับลูกชายเนาะจ้ะเนาะก็ทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นอันเม้นมาว่าเออถามมาว่าเป็นหยังสารดาบ่ลงคลิปอิหยังคิดฮอดเด้อก็ขอบอกขอบใจละจ้าขอบขอบใจหลายๆแล้วก็ก็คือแบบนี้แหละที่บ่ได้ลงก็บ่ได้มีหยังอย่างอื่นจ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันอันนี้ข้าวหยังลูกข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกินนำกันมาจ้าสารดาก็ยังบ่ได้กินพี่น้องมันบ่ค่อยสบายเด้พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าหน้าเป็นผื่นเป็นหยังแล้วก็เลยบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปหั้นแหละแต่งหน้าแต่งตาก็บ่อยากบ่อยากแต่งเนาะจ้ะคันบ่บัดนี้คันบ่แต่งบ่แต่งหลายก็ออกมาวิเฮ็ดวิดีโอจักหน่อยพี่น้องสิตื่นสารดาเบิ่งอื้อหือแซ่บบ่เดี๋ยววันพุธเพิ่นก็สิเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยอื้อหือแซ่บบ่อืมหมูสะเต๊ะก็แซ่บพี่น้องเพิ่นจะบ่ได้อันเฮ็ดหวานแล้วเนาะ
แม่แปลว่า
ไก่สะเต๊ะแต่ว่ามันมันกะทิหอมหอมหอมผงกะหรี่ติบ่แต่บ่คักเพราะว่าบางบ่อนสาวลดาเคยสั่งกินพี่น้องมันจะหวานหลายกว่านี้หั้นนะแต่อันนี้มันจะบ่ได้หวานแฮงเพราะแต่รู้สึกหวานๆกลมกล่อมกับเนื้อหั้นแหละและมันจะมันทาโก้ลูกแซ่บบ่
อือฮึแม่ชิคเก้นสเต๊ะมันเป็นอาหารลาวหรือว่าอาหารไทย
อืม อืมถามแม่แม่ก็บ่ฮู้ซ้ำพี่น้อง ว่าอาหารหยังแม่นญี่ปุ่นบ่
ฮะ
หึ
เอาตัวนี้วะ
อืม
น่าคิดว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่นนะ
บ่หรือว่าอาหารไทยแม่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องลูกก็ตั้งคำถามแบบแม่ซะงงเลยก็ฮู้ว่าแม่บ้านนอกแม่แฮ่งบ่ฮู้มาอยู่พี่น่ะพี่น้องสาวดาหั่นเริ่มเมื่อยอีหลีเริ่มรู้สึกเอ่อเซ็งๆคันสิว่าแล้วก็เนาะเฮาบ่ได้ไปไสแฮงช่วงกินนี่สาวดาหน้าพืชบ่ออกฮอดเรือนแล้วนะสาวดาบ่ได้ออกฮอดจากห้องเลยก็หามื้อนี้จังได้ลงไปอั่นเอาอาหารเพราะว่าไข้แน่แล้วสั่งอาหารแล้วเฮาอยู่ไปอยู่มาก็อยากเซ็งๆเด้อพี่น้องอยู่ในเมืองค่ะสาวดาก็คือว่าเราบ่ค่อยมีหมู่เลยอยากลงไปทักแขกอีกแล้วอยากลงไปทักแขกไปหาผู้ใดหาครอบหาครัวแล้วก็อยากไปยามเขาสะโอนเลยเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ก็ยังเบิ่งก่อนว่าจักสิได้ไปหรือบ่พี่น้องเอ้ยคันขึ้นมาแล้วก็ชั่วสิหาเวลาได้ลงมันก็บ่ง่ายปานใดพี่น้องคันได้ลงก็พัดชั่วสิได้ขึ้นก็โดนอีกเฮาก็ได้ก็เลยเบิ่งก่อนหักใจอยากลงเพราะว่าอันสารดาหันลงไปอันเมื่อกี้นี่เนาะฮ้อนฮ้อนผัดพอดีถึกช่วงระหว่างกลางตามเบิ่งขึ้นตอนอยู่หันเฮ็ดบ่ออกขึ้นมาบ่พอเท่าใดเฮ็ดปวกออกเจ้าของหายากอยากอยากกินแกงเห็ดปวกพี่น้อยก็เลยเห็นเขาเจ้าไปหาเห็ดเห็นเขาสะโอนเขาผู้ใดกับอยู่บ้านหาเขาอ้ายผู้ใดไปหาได้เห็ดปวกหลายหลายอ่อนซ้อนอยากลงไปกินแกงเห็ดปวกยามนี้ฮะช่วงนี้มันแดดแล้วมันฝนตกหน่อยหนึ่งแล้วมันแดดนะพี่น้องเห็ดออกอยู่บ้านเฮานะไปหาเห็ดอยู่แถวบ้านเฮามากินมันก็บ่เป็นตาย้านพี่น้องกันคือสัปดาห์ว่าแหละซื้อบ่อนอื่นก็ซื้ออยู่ซื้อได้แต่เฮาบ่ฮู้ว่าที่มาของเห็ดหามาจั่งใดเฮาย้านถูกกันย้านเบื่อเนาะว่าบ่อนนะฮะแหละก็เลยบ่กล้าซื้อกินทั่วทิพย์ปานใดจ้ะจึงว่าอยากลงเด้อยากลงเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้ลงไปปัจจัยหนึ่งก็อยากไปอันนั้นแน่อยากไปทางเหนือๆแน่ๆหนึ่งอยากไปอุดมไซว่าซั่นจักสิเฮ็ดจั่งใดเบิ่งก่อนเบิ่งกันไปนะจ๊ะพี่น้องว่าจะได้ไปทางใดอืมอืม แจ่วกับแจ่วบอง
แม่
หึ
แม่มีทิชชู่บ่
อืมมีแล้วลูกใช่แล้วมีมา
โอเค
แซ่บบ่ เฮ็ดเหี่ยใส่ขาเจ้าของ เช็ดลูก มื้อนี้ก็คือจังฝนสิตกอีกเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ บดแดดบดแดดคือว่าแล้วเนาะยามมันแล้ว ตกนั่นแหละ เอาเนาะจ้ะเนาะคัดซันกลับมาฮอดนี้ก็สารดากะ อยากขอขอบอกขอบใจทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจแล้วก็ ไทยก็ถามมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกับทางงานสองสาวลาดอกหญ้าทักแขกขอบอกขอบใจทุกคู่ทุกคนที่ อ่า คอยให้กำลังใจ คอยมาไลค์มาเม้นให้สารดาจังใดก็ขอพักสองสาวลาวดอกหญ้าทักแขกในเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน บ๊ายบายจ้า <laughs>